สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาชมมาดูมาอัปเดต ถนน กิ่งแก้วซอยยี่สิบห้าทับหนึ่ง ที่มันจะไปทะลุ กาญจนาภิเษกซอยสามสิบเก้านะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ก็ก่อสร้างไปแล้วเสร็จประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่านะ มันก่อสร้างช้ามาก ผ่านมาตั้งผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว วางท่อระบายน้ำยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ผมดูการทำงานของ ผู้รับเหมาเจ้านี้รู้สึกว่าจะช้าครับ เห็นรถจักรเนี่ยเครื่องจักรจอดกันเฉยๆคนงานไม่มีเลยครับ แล้วมันจะเสร็จได้ไงเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครไม่อะไรเครื่องจักรทั้งหลายจอดเฉยคนขับไม่มี มีหน้าแหละทำไมมันถึงช้า ไม่ต้องสงสัยเลยครับ หรือว่ามันไง งบประมาณหมดหรือไง หรือว่าคนงานไม่มี ก็ขอฝากผู้รับเหมานะครับ เร่งหน่อยครับ อีกหน่อยจะเข้าหน้าฝนแล้วครับถ้าเข้าหน้าฝนนี่น้ำท่วมแน่นอนซอยนี้น่ะ ยี่สิบห้าทับหนึ่งเนี่ยท่วมเลยล่ะ อย่างต่ำตั้งหนึ่งเมตรละ ถ้าหน้าฝนนี่วิ่งไม่ได้นะครับเนี่ย น้ำท่วมสูงห้าสิบเซนเกือบเมตร ต่อไปมันก็จะเป็นทุกข์ของชาวบ้านครับ ก็ขอเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้รับเหมา ช่วยเร่งมือหน่อยนะครับ ผมมองดูแล้ว รถแมคโครรถ อะไรคนงานไม่มีนะฮะ มองดูข้างถนนแล้วคนงานไม่มีเลย ไม่รู้ไปไหนหมด มีหน้าทำไมมันถึงช้า สาเหตุมาจากตรงนี้เอง ครับ ท่านผู้ชมผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมผู้ชมไปพร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละ ดูข้างถนนข้างทาง ก็ได้ถมที่วางท่อระบายน้ำก็ยังไม่เสร็จเลย ผ่านมาตั้งสี่ห้าเดือน จะเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ